สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่บรรยากาศของงานมงคลสมรสของคู่บ่าวสาว วันนี้ครูแมวมีเรื่องราว จะเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องของพิธีที่สำคัญมากๆเลย ในงานมงคลสมรสในงานพิธีเช้านั้น พิธีที่สำคัญมาก นั่นก็คือพิธีปูเรียงสินสอดนะคะ วันนี้เรียกได้ว่าเราจะจัดเต็มในพิธีปูเรียงสินสอด ให้ทุกท่านได้ทัศนาว่าพิธีปูเรียงสินสอดตามประเพณีไทยนั้นงดงามเป็นสิริมงคลทำอย่างไรนะคะ แล้วในหน้าที่พิธีกรนั้นเขาพูดยังไง แล้วในการปูเรียงสินสอดนะคะแต่ละจุดนั้นแต่ละคนมีบทบาทหน้าที่ในการช่วยทำพิธีอย่างไรบ้าง แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงต่อนะคะ ติดตามให้ได้ค่ะ ขออนุญาตแนะนำผู้ที่ช่วยปูเรียงสินสอดในวันนี้กราบเรียนเชิญคุณทิพวรรณจตุรักโกมลเป็นผู้ที่ช่วยปูเรียงสินสอดขอเสียงปรบมือต้อนรับเธอด้วยค่ะ คุณทิพวรรณจตุรักโกมลนะคะ เป็นบุคคลสำคัญที่ช่วยทำรงรักษาประเพณีไทยด้านการจัดงานแต่งงานนะคะมาหลายปี ปัจจุบันคุณทิพวรรณจตุรักโกมลยังถือเป็นอาจารย์สอนปูเรียงสินสอดให้ร้าน Banana Leaf Wedding Planner ของเราอีกด้วยค่ะ ผู้ปูเรียงสินสอดเริ่มต้นการปูเรียงสินสอดด้วยการนำผ้าทองนะคะผ้าเงินมาวางบนพานสีทองเป็นพื้นเป็นฐาน เป็นดังคำอวยพรนะคะให้กับคู่บ่าวสาวคู่นี้ว่าให้เขานั้นมีทรัพย์สินเงินทองเป็นพื้นเป็นฐาน จากนั้นผู้ปูเรียงสินสอดจะได้นำไม้มงคลมาวางเรียง ประกอบไปด้วย ใบเงินใบทองใบนาคใบเงินใบทองใบนาคที่เรียงนั้นหมายถึงทรัพย์สินเงินทอง ทรัพย์สินเงินทองที่นำมาปูเรียงในวันนี้ผู้ใดนำไปใช้ก็เพิ่มพูน ผู้ใดเก็บเอาไว้ก็งอกเงย เรียกได้ว่าเพิ่มพูนงอกเงยมากมายล้นเหลือ ใบเงินใบทองใบนาคเป็นภูมิปัญญาที่ลึกล้ำเป็นปริศนาธรรมที่ลึกซึ้งของบรรพชนไทย จากนั้นผู้ปูเรียงสินสอดจะได้นำพลูมาเรียง พลูเรียงมีความหมายถึงการเรียงญาติ เรียงพี่เรียงน้อง วันนี้นะคะ น้องแยมจะได้รู้ว่าใครบ้างที่เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกับพี่อิดจะได้ให้การดูแลต้อนรับอย่างถูกต้อง และตัวคุณอิดเอง จะได้รู้ว่าใครบ้างที่เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกับน้องแยม จะได้การดูแลต้อนรับได้อย่างถูกต้องเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะภูเรียงนั้นมีดอกรักอยู่ด้านบนค่ะ หมายความว่าการเรียงญาติในวันนี้จะเป็นการเรียงร้อยกันด้วยความรักนั่นเองค่ะ จากนั้นผู้ปูเรียงสินสอดจะได้นำหมากมาวาง หมากเป็นยาสมานแผลของคนโบราณ สมัยก่อนคนโบราณมีดบาดมือจะปาดยางหมากมาป้ายแผล นานเข้าแผลนั้นก็หายไป มีความหมายว่าในอนาคตหากมีการผิดพลาดล่วงเกิน ทั้งสองคนจะต้องพร้อมที่จะให้อภัยกัน ให้อภัยกันนั้นไม่ใช่ให้อภัยกันครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า ไม่ใช่ การให้อภัยกันนับจากวันนี้ จะเป็นการให้อภัยกันไปชั่วชีวิตค่ะ ภาคเหนือของประเทศไทยมีต้นสักเยอะ เราก็ไม่ได้มีขบวนต้นสัก ภาคใต้ของประเทศไทยมีต้นยางเยอะ เราก็ไม่ได้มีขบวนต้นยาง ยังคงมีขบวนขันหมากเอกอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย หมายความว่าบรรพชนไทยให้ความสำคัญกับการให้อภัยในการครองรักครองเรือนสูงที่สุดค่ะ จากนั้นผู้ปูเรียงสินสอดจะได้นำธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาท มาวางในชั้นที่หนึ่ง ธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาท เป็นธนบัตรที่มีมูลค่าสูงที่สุดในตระกูลธนบัตรไทย หมายความว่ายังไง เจ้าบ่าวกำลังจะบอกกับเราทุกคนว่า เขานั้นให้ความสำคัญกับงานมงคลสมรสในวันนี้ ให้ความสำคัญกับเครือญาติทั้งสองฝ่าย รวมถึงคุณอิดยังให้ความสำคัญกับเจ้าสาวของเขาคือน้องแยม สูงที่สุดอีกด้วยขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าบ่าวด้วยค่ะ น้องอิดคะถ้านำแบงค์หมื่นแบงค์แสนมาพี่แมวจะพูดให้หนักกว่านี้อีก อันนี้ก็โอเคแล้วนะคะ อันนี้ก็สุดยอดไปเลยนะคะ ผู้ปูเรียงสินสอด ปูเรียงสินสอดเป็นแผ่นในชั้นที่หนึ่งนะคะ วนไปทางด้านขวาเขาเรียกว่าทักษิณาวัตร วนขวาวนอย่างไร วนตามเข็มนาฬิกานะคะทักษิณาวัตรงานมงคลเป็นแบบนั้นนะคะสังเกตได้ ผู้ปูเรียงสินสอดบรรจง ปูเรียงสินสอดเป็นแผ่นในชั้นที่หนึ่งวนไปทางด้านขวานะคะสังเกตดูว่าปูเรียงสินสอดบรรจบกันนะคะให้บรรจบกันแต่ละแผ่นนั้นไม่มีช่องโหว่เลย หมายความว่ายังไง หมายความว่าเจ้าบ่าวเลือกภรรยาถูกคนแล้วค่ะน้องอินเพราะหน้าที่ในการหาเงินเป็นของสามีค่ะคุณแม่ หน้าที่ในการเก็บเงินเป็นของภรรยา บ้านนี้สามีหากินเก่ง และภรรยาก็เก็บเงินเก็บทองเก่งมากๆอีกด้วยนะคะไม่มีช่องออกเลยสังเกตดูนะคะขอเสียงปรบมือให้คุณอินอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ต้องดีใจนะคะต้องยิ้มด้วยใบหน้าที่ดีใจรื่นรมนะคะรื่นรมมากยอดเยี่ยมจริงๆนะคะเลือกภรรยาได้ดีแล้วนะคะนี่ไงเห็นไหมคะผู้ปูเรียงสินสอดปูเรียงสินสอดในชั้นที่หนึ่งบรรจบกันสวยงามไม่มีช่องโหว่นะคะเป็นคำอวยพรทั้งสิ้นบรรพชนไทยทำอะไรไม่มั่วค่ะล้วนมีความหมายในเชิงอำนวยอวยพรทั้งสิ้นเลยค่ะนะคะผู้ปูเรียงสินสอดบรรจงปูเรียงสินสอดด้วยมืออันสั่นเทาเพราะเราทุกคนกดดันนะคะว่าเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีนะคะโอ้สวยงามมากๆบรรจบกันเห็นไหมคะ เกยกันอย่างงอกเงยงอกงามทรัพย์สินเงินทองงอกเงยนะคะงอกงามเกยล้นเหลือมาเลยผู้ปูเรียงสินสอดยังปูเรียงสินสอดเป็นชั้นที่สองหมายความว่าเป็นดังคำอวยพรให้คู่บ่าวสาวคู่นี้มีโชคมีชั้นสองชั้นสามชั้นไม่รู้จบค่ะ ผู้ปูเรียงสินสอดยังปูเรียงสินสอดเป็นรูปใบพัดหมายความว่าเป็นดังคำอวยพรให้คู่บ่าวสาวคู่นี้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปขอเสียงปรบมือกับคำทำนายนี้ด้วยค่ะ สวยมากๆเลยผู้ปูเรียงสินสอดเห็นไหมคะ ยังบรรจงกรีดธนบัตรยังงดงามเขาบอกว่าคนจะปูเรียงสินสอดสวย ต้องเล่นไพ่เก่งนะคะดู <laughs> ไม่ธรรมดานะคะผู้ปูเรียงของสินสอดของเราไม่ได้เล่นไพ่นะคะแต่ฝึกปูเรียงสินสอดทุกวัน วันนี้ตั้งใจทำมาเป็นของขวัญให้คู่บ่าวสาวอย่างดีที่สุดค่ะ จากนั้นเมื่อวางเป็นแผ่นแล้วก็จะได้วางเป็นปึกหมายความว่าเป็นดังคำอวยพรให้คู่บ่าวสาวคู่นี้ทั้งสองครอบครัวมีแต่ความเป็นปึกเป็นแผ่นตลอดไปค่ะเมื่อนำเงินมากองแล้วก็จะได้นำทองมากองหมายความว่าลูกหลานว่านเครือที่เกิดจากเขาทั้งสองนับจากวันนี้ก็จะอยู่บนกองเงินกองทองแบบนี้ตลอดไปขอเสียงปรบมือกับคำทำนายนี้อีกสักครั้งค่ะ ดีไปถึงชั่วลูกชั่วหลานเลยน้องอิดน้องแยม ถ้ารู้ว่าแต่งงานแล้วดีแบบนี้แต่งไปนานแล้วเนาะ หกปีกันทีเดียวนะคะโอ้โหดีไปถึงชั่วลูกชั่วหลานนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะอ่าผู้ปูเรียงสินสอดโอ้วันนี้สวยมากนะคะต้องบอกว่าครูแมวนะคะอันนี้ก็แมวเหมือนกันผู้ปูเรียงสินสอดปูเรียงสินสอดได้สวยมากๆนะคะจากนั้นผู้ปูเรียงสินสอดจะได้นำไม้มงคลมาผสมคลุกเคล้าเข้าด้วยกันประกอบไปด้วยดอกดาวเรืองแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของคู่บ่าวสาวให้คู่บ่าวสาวประกอบกิจการงานใดๆก็ตามประสบผลสำเร็จเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมีผู้บังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาก็ช่วยเหลือเกื้อกูลมีผู้ใต้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาก็ส่งเสริมสนับสนุนมีเพื่อนร่วมงานก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีงามตลอดไปเรียกได้ว่าโชคดีด้านหน้าที่การงานนะคะจากนั้นจะนำกุหลาบมาผสมคลุกเคล้าก็ด้วยกันกุหลาบนั้นมีหนามแหลมสังเกตได้ นะคะหนามแหลมของกุหลาบเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ทิ่มแทงปัญหาหมายความว่าในอนาคตหากน้องทั้งสองพบเจอปัญหาหรืออุปสรรคใดๆน้องจะใช้สติและปัญญาในการแก้ไขปัญหาอย่างชาญฉลาดนั่นเองค่ะ จากนั้นผู้ปูเรียงสินสอดจะนำดอกบานไม่ร่วงโรยมาผสมคลุกเคล้าเข้าด้วยกันให้รักกันไม่เสื่อมคลายดอกรักสีขาวบริสุทธิ์ให้รักกันดังวันแรกรักตลอดไป จากนั้นเจ้าหน้าที่นะคะผู้ปูเรียงสินสอดจะนำธัญพืชมงคลที่อยู่ในถุงเงินถุงทองมาผสมคลุกเคล้าเข้าด้วยกันประกอบไปด้วยข้าวตอกถั่วงาข้าวตอกแตกออกมีเสียงดังมีความหมายว่าเป็นการอวยพรให้น้องเอียดน้องแยมนะคะมีชื่อเสียงโด่งดังในทางที่ดีที่งามถั่วเขียวก็คือถั่วงอกหมายความว่ายังไงเจริญรุ่งเรืองเจริญงอกงามงาดำน้องอิดคะ งาดำมีงานวิจัยว่าป้องกันโรคขี้หลงขี้ลืม เขานิยมให้เจ้าบ่าวรับประทานค่ะจะได้จำได้ว่ามีภรรยาแล้วนะคะผู้ชายไทยสี่สิบขึ้นขับรถออกจากบ้านหลงอยู่เรื่อยเลยค่ะนึกว่าตัวเองโสดนะคะเลยต้องนำมาตั้งแต่วันแรกยอดเยี่ยมมากๆขอเสียงปรบมือให้คุณทิพวรรณด้วยค่ะผู้ปูเรียงสินสอดของเรา เมตตากันแล้วเมตตากันอีกทุกเมื่อเชื่อวันแหวนวงนี้ของครอบครัวเจ้าสาวจึงเป็นแหวนแทนแก้วตาและดวงใจอย่างแท้จริงค่ะ ขอบคุณนะคะได้ค่ะ ค่ะขอบพระคุณนะคะกราบเรียนเชิญนะคะแขกผู้เกียรติทุกท่านเลยมาร่วมเป็นเกียรติมาร่วมอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ประสาทพรอวยพรให้กับน้องทั้งสองนะคะวันนี้บารมีพ่อแม่แผ่ไพศาลมาถึงลูกแล้วบารมีคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวยิ่งใหญ่เหลือเกินทั้งพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาตินะคะมาเต็มเรือนเราไปหมดเลยบารมีครอบครัวของเจ้าบ่าวชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็มากมายล้นเหลือกราบขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ เสร็จสิ้นสมบูรณ์ทุกพิธีการแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะประเพณีไทยงดงามอย่างที่คิดไว้หรือเปล่าในการจัดงานแต่งงานงานพิธีเช้าอันศักดิ์สิทธิ์ประเพณีที่งดงามนะคะอีกประเพณีหนึ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือพิธีปูเรียงสินสอดแล้วเราจะปูเรียงสินสอดทำไมนะคะการปูเรียงสินสอดในวันนี้ต้องบอกว่าพิธีกรมีหน้าที่มีบทบาทสำคัญที่จะถ่ายทอดออกมานะคะเพราะว่าเครื่องของขันหมากสินสอดทองมั่นที่นำมาโดยครอบครัวเจ้าบ่าวข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลหรือมาจากที่แห่งใดก็ตามแล้วแห่ขันหมากมายังเรือนของเจ้าสาวนั้นย่อมหมายความว่าเป็นสิ่งสำคัญพิธีกรมีหน้าที่ที่จะต้องพูดหรือถ่ายทอดนะคะว่าสิ่งเหล่านี้นำมาทำอะไรเพื่อประโยชน์อะไรมีความหมายอย่างไรในเชิงอำนวยอวยพรนี่แหละค่ะคือความสำคัญเพื่อที่จะให้แขกทุกท่านที่มาร่วมงานรวมถึงคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวได้ซาบซึ้งกินใจไปกับเครื่องของอันเป็นสิริมงคลเป็นการอวยพรให้คู่บ่าวสาวได้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเหมือนดั่งไม้มงคลและเหมือนดั่งเครื่องของที่นำมาทุกอย่างเลยนะคะเป็นยังไงบ้างคะยอดเยี่ยมมากๆเลยใช่ไหมคะนี่คือประเพณีไทยต้องบอกว่าบรรพชนไทยทำอะไรไม่มั่วงดงามเป็นสิริมงคลให้เราได้อิ่มเอมเข้าไปในหัวใจแบบนี้ละค่ะโปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับประเพณีไทยที่งดงามนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ